ธรรมะเท่านั้นที่ จะสร้างความสุขทางจิตใจ ให้แก่เรา ก็สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ ก็ถือว่าอารุณสวัสดิ์ช่วงเช้า วันนี้ผมก็ตื่นมาก็มีโอกาส มาทำคลิปวิดีโอให้กับพี่น้องได้ชมได้ศึกษากัน นะครับ เมื่อวานก็วันที่ 22 นะครับ พฤษภาคมพุทธศักราช 2566 ก็เป็นวัน ครบรอบวันละสังขารหรือวันมรณภาพของหลวงพ่อเดิม นะครับ ก็ ศิษยานุศิษย์ก็ขอน้อม รำลึก ถึงบุญบารมีของ หลวงพ่อ ที่สร้างแต่ความสุขความเจริญให้กับศิษยานุศิษย์ มาอย่าง ยาวนาน นะครับ พวกเราในฐานะศิษย์ก็จะ อยู่ ในกรอบของความดีนะครับ จะสร้างแต่คุณงามความดี จะประพฤติ ปฏิบัติตาม จะเจริญรอยตาม รอยเท้าของหลวงพ่อ ด้วยจิตใจที่ มั่นคง นะครับ วันนี้ตื่นมาก็ถือว่าบรรยากาศดีนะครับ ก็มา พบกับบารมีของหลวงพ่อเช่นเดิมนะครับ ที่หน้ากล้องวันนี้ก็ เป็นมีดที่มีความสวยงามมากๆนะครับ ที่ผมได้ คัดสรรมา ให้กับพี่น้องได้ดูได้ชมได้ศึกษากัน นะครับ เพราะว่าการศึกษาเกี่ยวกับมีดนี้ต้องเรียนกับพี่น้องโดยตรงนะครับ เราต้องเอาความรู้นำหน้า นะครับ ไม่ใช่เอาความโลภนำหน้า เราต้องศึกษา ให้แจ่มแจ้ง แจ่มชัด รู้ลึกนะครับ จึงตัดสินใจ เพราะว่าการเช่ามีดไปส่วนมากก็จะ มีปัญหากันนะครับไปโดนคนโน้นทักคนนี้ท้วงบ้าง จริงแท้เก๊อะไรทำนองนี้นะครับ ถ้าท่านไม่เกิดความเชื่อมั่นในใจของตัวเองแล้ว จิตท่านก็จะวิตก นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็จึงมีโอกาสนำมาให้ พี่น้องดูความเป็นจริง ดูความเป็นธรรมชาติของมีดก่อนนะครับ ก่อนที่จะ ตัดสินใจเช่าและบูชา และที่สำคัญเราอย่า บูชาด้วยความโลภนะครับ เพราะว่า บารมีของหลวงพ่อก็ ให้เราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ นะครับ พอเพียงในการดำเนินชีวิตนะครับ เพราะว่ามีดแต่ละเล่มของหลวงพ่อจริงๆแล้ว ใครมีเล่มใดเล่มหนึ่งก็ถือว่าสุดยอดนะครับแต่ถ้าบุญวาสนามีโอกาสได้ครอบครองหลายๆเล่ม อันนี้ยิ่งดีนะครับก็ถือว่ามีบุญวาสนา เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็ นี่แหละได้นำสิ่งดีๆมาให้พวกเราได้ดู อีก ครั้งหนึ่งนะครับมาตอกย้ำความทรงจำที่ดีงาม วันนี้ก็เป็นมีดที่ผมคัดสรรมาเลยนะครับอยู่หน้ากล้องก็9เล่มนะครับวันนี้เต็มคาราเบลเลย พี่น้องท่านใดที่ศึกษา นะครับก่อนตัดสินใจ ก็ มาชมคลิปวิดีโอนะครับเพื่อจะได้ศึกษาความเป็นธรรมชาติ ของมีด ผมก็ไม่มีอะไรนะครับก็มีแต่กิน แก่นแท้ นะครับแก่นแท้ของหัวใจที่จะ นำสิ่งดีๆมาให้พี่น้องได้ชมกัน ยุคของเรานะครับก็ไม่มีอะไรมาก เขาบอกว่าเน้นความซื่อสัตย์เน้นความจริงใจ นะครับปรารถนาดีซึ่งกันและกัน เหมือนที่วลีเขาบอกว่าถ้าอยากเป็นคนมีเกียรติ อย่าเหยียดหยามคนอื่นนะครับ เราอยากได้เกียรติเราก็ต้องให้เกียรติคนอื่นก่อน เราก็จึงจะได้เกียรติมานะครับถ้า เป็นคนเห็นแก่ได้ก็อย่าหวังน้ำใจจากเพื่อนฝูงนะครับเราต้องเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีก็ต้องแบ่งปัน นะครับถ้าไม่เหลือบ่า กว่าแรงเพราะว่าชีวิตของคนเราเกิดมามัน ไม่เหมือนกันนะครับ ชีวิต เกิดมาแล้วการดำเนินชีวิต ยากลำบากมันอยู่ในแต่ วิบากกรรม ของแต่ละคนนะครับ แต่ถ้าเรามีความมุ่งมั่นทำแต่ความดีทำจิตใจให้ สงบนะครับเจริญรอยตาม องค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับที่ท่านเป็นเอก ศาสดาเอกของโลกนะครับนี่เราก็ต้องรำลึกถึงท่าน นะครับเหมือนที่ ระลึกถึงเนืองๆนะครับนี่ก็เช่นกัน นะครับส่วนมากผมรีวิวมีดก็จะ แฝงไปด้วยธรรมะหลากหลายนะครับต้องเรียนกับพี่น้องอย่างนี้เลยอยากให้เรา มีธรรมะประจำจิตใจ นะครับคิดดีทำดีปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไม่เบียดเบียนคนอื่น นะครับ ชีวิตเราก็ จะเจอแต่แสงสว่างมีความก้าวหน้า นะครับ ก็วันนี้นะครับช่วงเช้าๆนี่แหละตื่นขึ้นมา มีโอกาสก็มาทำคลิปวิดีโอมารีวิวให้พี่น้องได้ชม ทันทีนะครับ มีดก็ได้โชว์ที่หน้ากล้องให้พี่น้องได้ดูได้เห็นความสวยความงามแล้วแต่ผมก็จะ มารีวิวมีด ด้ามไม้ฝักไม้ของหลวงพ่อเดิมนะครับที่มีความสวยงามมากๆเลย นะครับนี่แหละเดี๋ยวให้พี่น้องได้ชมกันเห็นชัดๆเลยนะครับ ก็เป็นไม้พยุงนะครับเป็นมีดที่มีความยาว เดี๋ยววัดความยาวให้พี่น้องได้เห็นกันชัดๆเลยนะครับ10 นิ้วนะครับ ก็ยังไม่ถึง10 นิ้วดีนะครับขาดประมาณ3 หรือ 4 มิลนะครับก็จะ ครบ10 นิ้ว นะครับก็เป็น ด้ามไม้ฝักไม้เป็นมีด ยุคต้นที่มีความเป็นโบราณมากๆนะครับ เป็นไม้พยุง ทั้งด้ามและฝักนะครับ ธรรมชาติไม้พยุงก็จะ มัน วาวนะครับมีความแข็งแรงทนทานมากเลยแล้วก็ เป็นไม้ที่ ต้องนำมาทำวัตถุมงคล นะครับเพราะว่าเป็นไม้ที่ ศักดิ์สิทธิ์ก็ว่าได้นะครับเป็นไม้ที่ เพราะว่าไม้พยุงถ้าจะกล่าวถึงแล้วก็เราจะไปทำอย่างอื่น ไม่ได้นะครับอย่างทำบันไดย่ำเหยียบอย่างนี้อันนี้ก็ไม่ดีนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นไม้ ศักดิ์สิทธิ์สร้างบ้านจะทำได้ก็ ระแนงด้านบนนะครับที่อยู่เหนือศีรษะเราอย่างนี้จะดีมากนะครับเพราะว่าเป็น ไม้ที่เป็นมงคลมากๆเลย โดยเฉพาะนำมาทำ ฝักมีดนะครับเนี่ยเหมือนที่ผมนำมารีวิวให้พี่น้องได้ดูได้ชม ได้เห็นกัน นะครับความเป็นธรรมชาติของไม้ก็จะ แห้งนะครับ มีความแห้งมากๆเลย เพราะว่าผ่านกาลเวลามาอย่าง ยาวนานร่วม100 ปีนะครับนี่แหละความสวยความงาม ตรงด้ามมีดก็จะเห็นชัดเจนนะครับเนี่ย ร่องรอยการแตก ร้าวการเป็นธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติที่ผ่าน มาหลายปีนะครับก็จะประมาณนี้ นะครับตรงปอกที่รัดมีดก็ เป็นเหล็กเก่าโบราณนะครับที่สวยงามธรรมชาติมากๆเลย ไม่เข้าสนิมนะครับ นี่สวยงามclassic นะครับเดี๋ยวผมก็จะให้พี่น้องได้ชม บริเวณใบมีดนะครับ สวยงามธรรมชาติมากๆนะครับวัตถุมงคลโบราณของหลวงพ่อเดิมเมื่อเราได้สัมผัสแล้ว เราดูบ่อยสัมผัสบ่อยศึกษาบ่อยนะครับ มันจะเกิดความรู้ความเชี่ยวชาญสามารถวิเคราะห์ได้ นะครับเป็นว่าเป็นมีดยุคไหนอย่าง ยุคต้นนะครับก็เป็นมีด ที่หลากหลายช่างนะครับ ต้นแบบไม่ตายตัว นะครับก็มีหลากหลาย จนมาถึงมีดยุคกลาง มีดยุคกลางก็ หลวงพ่อก็ได้ประชุมคณะกรรมการนะครับก็มีการประกวดตีมีดในยุคกลาง ก็จึงมีดยุคกลางก็จะส่วนมากจะเป็น มีดที่มีความสวยงาม เพราะว่ามี นาคมีเงินมีทอง นะครับเข้ามาประกอบในการเป็น ส่วนหนึ่งของมีดนะครับมีแหมรัด ที่สวยงาม นะครับถ้ามีดสามกษัตริย์ก็จะ มีนาคมีเงินมีทองครบเลย นะครับมันจึงทำให้ราคามีดของหลวงพ่อเดิม นะครับพุ่ง กระฉูดด้วยบารมีของหลวงพ่อที่โด่งดังนะครับ ทำให้มีดของหลวงพ่อประเมินราคาไม่ได้นะครับ บางเล่มต้องเรียนกับพี่น้องเลยหลักล้านนะครับ เนี่ย ว่าเป็นสมบัติที่เลอค่าจริงๆนะครับนี่แหละแต่ก่อนที่มีดยุคกลางยุคปลาย จะโด่งดังก็ต้องผ่านการเจียระไนมาจาก ยุคต้นนะครับ ด้วย ครูบาอาจารย์ยุคต้นนะครับที่ หลากหลายสืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่น นะครับ นี่แหละวันนี้ก็ด้วยเจตนารมณ์เจตนาหลักของผมนะครับ ขอเป็นสื่อกลางในการเผยแพร่วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ ขอนำสิ่งดีๆ มาเล่า มารีวิวให้พี่น้องได้ชมได้ศึกษากัน นะครับโดยเฉพาะมีดเล่มนี้แหละเนี่ยเมื่อเราได้สัมผัสแล้วพี่น้องก็ จะได้เห็นความงามความclassicความเป็นธรรมชาตินะครับ นี่เป็นเสมาใบโพเต็มใบที่มีความ สวยงามและclassicมากๆนะครับนี่ ศิลปะ ช่างสอนนะครับเนี่ยเห็นชัดเจนเลยการตอกด้วยมือที่มีความคมชัดลึกมากๆนะครับ ร่องเลือดก็จะมีแต่ร่องรอยความเป็นธรรมชาตินะครับที่ชัดเจนมากเลย นี่แหละผมมีโอกาสได้นำมาให้พี่น้องได้ศึกษา <coughs> ได้ศึกษาได้ดูกันนะครับ ถือว่า เป็นมรดกที่ล้ำค่า ที่เลอค่ามากๆนะครับ สันมีดก็หนา <coughs> ขออภัยครับคอแห้งนิดนึง นะครับสันมีดก็หนา เหล็กก็จะธรรมชาติมากๆนะครับนี่ มีแต่ร่องรอยความเป็นธรรมชาติคราบไข่ต่างๆนะครับ ที่นี่แหละมีดที่มี อายุร่วม100 ปี ก็จะสวยงาม classic มากๆนะครับนี่ที่ผมได้คัดสรรมา ให้พี่น้องได้ชมได้เห็นกัน นะครับผมก็จะเน้น ซูมที่กล้องให้พี่น้องได้เห็นความสวยงามกันชัดๆเลยนะครับ นะครับ คลั่งก็จะแห้งเป็นธรรมชาติมากๆนะครับ ตรงนี้แหละเป็นไฮไลท์นะครับก็เป็น หลวงพ่อท่านก็จะได้อธิษฐานจิต นำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับมาบรรจุไว้บริเวณข้อมีดตรงนี้ หลวงพ่อก็ได้ใช้พลังจิตอันบริสุทธิ์ นะครับ บริกรรมอธิษฐานจิตทำให้มีดมีความ เข้มขลังมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากนะครับ นี่แหละก็มีโอกาสนำมาให้พี่น้องได้ดูได้เห็น ได้ศึกษาความเป็นธรรมชาตินะครับเมื่อเรา ได้ดูได้สัมผัสบ่อย เราก็จะสามารถวิเคราะห์นะครับเราก็จะมีความรู้ความเชี่ยวชาญ ผมก็จะเน้นกับพี่น้องอย่างนี้นะครับ เราต้องมีความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมานะครับ ก็ต้องบอกกับพี่น้องตรงๆผมก็ ค่อนข้าง เป็นคนยุคใหม่ก็จริงนะครับแต่ค่อนข้างจะ ติด ความเชื่อมั่นแบบโบราณ นะครับเพราะว่าเรา หล่อหลอมมาจาก ครอบครัว ที่ยากลำบากนะครับมันจึงทำให้เรามีความอดทนที่ จะต่อสู้กับอุปสรรค นะครับถ้าจะ เปรียบเทียบกันแล้วนะครับก็ ชีวิตของพวกเราก็ ออกโบราณก็จะเหมือนกับมีดยุคต้นนะครับ ต้นกำเนิดแห่งคุณงามความดีนี่แหละ นะครับ ผมก็มีความภูมิใจมากนะครับที่ ได้มีโอกาสมารีวิวเป็นประจำนะครับ ถ้าเวลาว่าง กิจวัตรประจำก็จะ ศึกษาเกี่ยวกับมีดนะครับ นำสิ่งดีๆมารีวิวให้พี่น้องได้ชมได้ศึกษา กันนะครับ เราต้องเอาความรู้นำหน้านะครับ ต้องเรียนกับพี่น้องอย่างนี้เลย เมื่อเราเอาความรู้นำหน้าแล้วมันจะ มีความปลอดภัยนะครับ มันจะไม่เสียหายในการ เช่าวัตถุมงคล เราก็จะเกิดความเชื่อมั่น บางทีถ้าเราไม่ศึกษาแล้ว เวลาเช่ามีดไปเราไม่มีความรู้ คนโน้นคนนี้ ถามติติงบ้างนะครับ ก็จะมีจิตวิตกไม่เชื่อมั่น นะครับ เพราะนั้นผมก็ จึงอยากให้พี่น้องมาศึกษานะครับ เราจะ ได้เกิดความเชื่อมั่น ธรรมชาติของมีด ที่มีความโบราณเป็นอย่างไร มีดยุคต้นอย่างไร ยุคกลางอย่างไร และยุค ปลายอย่างไร นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านเลยที่ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้ซึ่ง กันและกันด้วยดีเสมอมานะครับ ผมมีกำลังใจก็จะ เสาะแสวงหาสิ่งดีที่สุดมาให้กับพี่น้องเช่นกัน นะครับ เพราะว่า ในแก่นแท้ ของหัวใจ นะครับ ก็ด้วยความรักความปรารถนาดีซึ่งกันและกันนี่แหละ นะครับสำหรับท่านใดที่มีความสงสัยอะไรยังไง หรืออยากทำความรู้จักโดยตรงก็โทรมาที่เบอร์ 0979991983 นะครับ ID Line ก็ใช้เบอร์นี้แหละครับ กด เพิ่มชื่อผมสุรพัฒน์มันก็จะเด้งเข้าไปใน LINE นะครับ ก็จะได้ติดต่อกัน สะดวก นะครับ นี่แหละด้วยความรักความศรัทธาต่อบารมีหลวงพ่อนะครับ หาที่สุดไม่ได้จริงๆ นะครับ ก็เมื่อในยุค100 ปีที่แล้ว ก็เรียกว่าเป็นยุคข้าวยากหมากแพง ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ก็ทำให้มี พุทธศาสนิกชนอย่างมากมายหลั่งไหล ไปประกอบสัมมาอาชีพนะครับที่นั่นไปพึ่งพาอาศัยบารมีของหลวงพ่อ ให้ผ่านพ้นวิกฤต นะครับ จนทุกท่านทุกนามให้ขนานนามกับหลวงพ่อว่า เทพเจ้าแห่งเมืองสี่แคว นะครับบันดาลสุขให้กับพี่น้อง มาอย่าง ยาวนานนะครับผมก็เช่นกัน นะครับด้วย มหาบารมีมหาศรัทธาที่ ยิ่งใหญ่นะครับได้มาเจอกับบารมีของหลวงพ่อ ด้วยการพบกับวิบากกรรม ช่วงหนึ่ง นะครับถ้าไม่ได้วัตถุมงคลของหลวงพ่อหรือบารมี หลวงพ่อมาปกปักรักษาก็คงจะหาชีวิตไม่ นะครับ เนี่ยมันจึงเป็นบ่อเกิดมหาศรัทธาอันยิ่งใหญ่นะครับผมก็ต้อง ขอขอบคุณบารมีหลวงพ่อที่ปกปักรักษา นะครับช่วงโดน มนต์ดำคุณไสยนะครับถือว่า เป็นวิบากกรรมที่ ท้อแท้กับชีวิตมากๆนะครับ แต่ด้วยบุญคุณบารมีของหลวงพ่อณปัจจุบันนะครับทำให้ ผมหายเป็นปกติและมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับด้วยบารมีของหลวงพ่อคุ้มครอง นะครับอันนี้ต้องเรียนกับพี่น้องจริงๆเลย ชีวิตของคนเรานะครับมัน มีขึ้นมีลงเขาบอกว่าชีวิตขึ้นแล้วก็อย่าเหลิง ถ้า ชีวิตลงเราก็ต้องใช้สติ ใช้ความอดทนนะครับปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ นี่แหละคำสอนของหลวงพ่อ นะครับเพราะว่าผมก็ได้ผ่านวิบากกรรมมาแล้ว นะครับด้วยบารมีของหลวงพ่อทำให้เรา มีชีวิต ที่ดีขึ้น อย่างมหัศจรรย์ นะครับ นี่แหละก็ด้วยความรักความศรัทธา พี่น้องก็เช่นกันนะครับเราก็ต้องมีความรักมีความปรารถนาดีซึ่งกันและกัน มีอะไรก็พูดคุยกันให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับเราจะ ได้ไม่มีจิตใจที่ มัวหมอง นะครับนี่แหละก็เป็นคำสอนของหลวงพ่อที่เราจะ ประพฤติ ปฏิบัตินะครับเพราะว่าหลวงพ่อท่านเป็นพระอริยสงฆ์เป็นพระอรหันต์ที่ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสร้างความเจริญก้าวหน้าให้กับพระพุทธศาสนามาอย่าง ยาวนานนะครับยุคเมื่อ100 ปีที่แล้วเป็นยุคที่ เฟื่องฟูของพระพุทธศาสนานะครับ เพราะว่า มีพระอริยสงฆ์เกิดในยุคนั้น นะครับโดยเฉพาะหลวงพ่อเดิมนี่แหละเป็นต้นแบบ พระอริยสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ นะครับถึงแม้ท่านจะ ละสังขารไปแล้ว นะครับ ด้วยคุณงามความดีของหลวงพ่อ นะครับทำให้เรารำลึกถึงท่าน เสมอ และก็ตลอดไป นะครับสำหรับวันนี้ก็ ผมขอรบกวนเวลาพี่น้อง ก็ประมาณ 20 นาทีนะครับเหมือนที่ผมบอกบางทีบางท่านก็มีภารกิจต้องทำ ไม่มีเวลามาดูเราก็ต้องกระชับ รวบรัดนะครับให้ทันสมัยตามโลกยุคโลกาภิวัตน์นะครับอันนี้เราก็ต้องยอมรับนะครับเราเป็นยุคเก่า โซเชียลต่างๆเราก็ต้องพยายามศึกษาความก้าวหน้านะครับถ้าเราหยุดอยู่กับที่แล้ว ยังไงตามคนรุ่นใหม่ไม่ทันอย่างแน่นอน นะครับสำหรับวันนี้ก็สมควรแก่เวลานะครับ ผมก็ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้ ท้ายสุด สุดท้ายจริงๆ นะครับก็ขอบารมีคุณพระพุทธ คุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ นะครับจงปกปักรักษาให้พี่น้องทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดถ้าไม่ขัดต่อศีลธรรมแล้วขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จ พลันสำเร็จจงทุกประการเทอญ ผมสุรพัฒน์มีดหมอสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ